สวัสดีครับผม ที ซี Channel นะครับ มาแล้ว เอฟ ซี นะครับ
แม่นค่ะอาภาพรเพิ่งได้
เอฟ ซี มาถ่ายรูปร่วม มาถ่ายรูป กับองค์ปู่นะครับพญานาคนะครับ
ย่าหนูแต่งหน้าถ่ายรูปไปเที่ยวเทคเที่ยวผับโอ้ยบานเนียน
อาภาพรเนาะ
ค่ะ อำเภอบัวใหญ่
โอ้มาจากโคราชบ่ครับคุณยาย
พี่อ๋อก็โคราชได้ดิ
โอ้ เอฟ ซี มาจากโคราชเลย
บอกไว้เลยว่าไม่มีซุดแล้วก็ไม่มีล้ม
รับประกัน
ไม่มีทาง
รับประกันจากใครครับเนี่ย
เสาเข็ม คนที่ว่าคือเขาไม่ชอบกันเฉยๆ
นั่น
เออบอกให้
นี่นี่นี่ดู
แล้วไม่มีล้ม
ฟังคนโคราชพูดนะครับ
ก่อสร้าง ฉันทำบ้านสร้างบ้านขาย
อืม
แล้วตอกเสาเข็มไม่มีซุดแล้วก็ไม่มีล้ม
นะ
บอกให้
ต้องต้องกลับไปดูคลิปหลังๆที่เราตำเสาเข็มเนาะ
จ้ะ
ต้องกลับไปดูลึก
คุณต้องคุณต้องดูว่ามันมีเสาเข็มอยู่แล้ว ไม่มีซุดแล้วก็ไม่มีล้ม
ๆครับนี่เสียงจาก เอฟ ซี โคราช
นะคะ เอฟ ซี โคราชนะคะ
เอฟ ซี โคราชนะครับ
นี่นะเจ้าของ
แล้วทำบ้านขายแล้วก็ทำอพาร์ตเมนต์ขาย
นะครับ
ใกล้ๆ
ไม่ไม่มีไม่มีไม่มีปัญหาเรื่องเรื่องจะจะซุดหรือล้ม
แปดแห่งด้วยบางน้ำเขียวก็มีนุ่นโคราชก็มีบัวใหญ่มีสี่แห่ง
นั่น
ชัยภูมิมันมีอีก
เขามีเสาเข็ม
มีเป็นเสือหนองคายอีก
โคราช
ดินมันซุดเฉยๆมันซุดเฉย
โคราชเลย
โคราชตรงมีเมียสามคน
โอ้ยโอ้ยอย่าเพิ่งพูด ครับอย่าเพิ่งพูด
โคราช
เมียเมียคนที่สองผมนั่งอยู่หนึ่ง
ตายังแข็งแรงอยู่นะครับ
อายเขาเนาะ
โอ้ยเฉยเฉย
ตามที่อ๋อเลย
ๆ
ผ่านมาทางนี้หรือมาเที่ยวนี่เลย
มาเที่ยวนี้เลย แต่ลูกชายมาเที่ยวนึงแล้วลูกชายมาเที่ยวนึงแล้วเกตนา
เอฟ ซี มาจากโคราชนะครับ เป็นอดีตเจ้าของกิจการโรงแรมนะครับ แล้วก็ สร้างบ้านนะครับ
แน่นอนนะครับไม่มีแน่นอน
แวะมาดูพระองค์พญานาคนะครับ
เราเราเราเข้ามาจะทำให้ที่นี่เจริญ
ครับ
แล้วก็มีเป็นแหล่งท่องเที่ยว เพราะว่าเขามาดูเต่างอยปุ๊บเขาก็จะผ่านมาดูตรงนี้ แล้วบ้านเมืองจะได้เจริญ แล้วทำไมจะต้องมาค้านว่าไม่ให้ทำ
อืม
ใช่ไหมเออมันไม่มันเป็นป่าสงวนตรงไหนก็เป็นป่าสงวน
ครับ
ใช่ไหม เพราะมันมันไม่มีมันไม่มีโฉนดมันก็เป็นป่าสงวนอยู่แล้วใช่ไหม มันเป็นไปไม่ได้ที่ว่า ที่ว่าจะมาค้านไม่ให้ทำ ถ้าอยากให้บ้านเมืองเจริญก็คือต้องให้ทำ
ครับ โอ้ มารถมารถไอ้ฟอร์จูเนอร์ไอ้อีซูซุป้ายแดงนี่นะครับ
เที่ยวที่แล้วได้ได้สามใบ
ครับสี่เจ็ดนะครับ ได้รางวัลใหญ่เลยใช่ไหมครับ
ตัวใหม่เลยครับสองพันยี่สิบเอ็ด
ห้างทองเลยนะ แต่แปลกใจ เจ้าของห้างทองทำไมไม่ชอบใส่ทอง ทำก็รวยอยู่แล้ว
นี่ก็ผมทายถูกคนขับรถเพิ่งก็บอก
แล้วที่มีคนมาเที่ยว
ว่าแต่ไม่เยอะเท่าไหร่
แม่ขายทอง
ก็เยอะอยู่ค่ะวันเสาร์อาทิตย์
เจ้าของห้างทองนะ อ่าก็แปลกแปลกแปลกนะครับ
ของร้านทองมาเองนะคะ
เป็นเป็นเจ้าของแต่ว่า ไม่ใส่ทอง
คือคือฉันทำบ้าน
อ๋อเป็น
แค่ทำบ้านขาย
อสังหาริมทรัพย์
ขายแต่บางทีก็ทำบ้านให้คนเช่าบ้านให้คนเช่าคือทุกอย่างเราทำให้บ้านเมืองเจริญคือว่าทุกอย่างเราจะทำให้บัวใหญ่เจริญ เดี๋ยวนี้ท่านนายกสุเนศ ศิลปะชัยเดชเป็นนายกบัวใหญ่เดี๋ยวจะทำให้บัวใหญ่เจริญเดี๋ยวคุณไปไปไปดูนะคะ
แม่ แม่ฝากหน่อยแม่มาทำให้กกอกเจริญกว่านี้ได้ไหมแม่
มาไม่ได้เพราะไม่ใช่บ้านฉันนะ
อ้าว
ให้กำลังใจ
ให้กำลังใจแม่ให้กำลังใจ
เจริญเป็นเจ้าของร้านทองด้วย
ของร้านทองเจ้าของที่ดินมีทุกจังหวัด
ผมไม่ค่อยสนใจแล้วครับผมถามดูว่าเรื่องเรียนเยอะนี่แหละ
มีเลยภูเก็ตมีทั้งภูเก็ตมีทั้งอะไรไหนล่ะ
อยากได้ของดีไหมอยากได้ของดี ครับ แล้ว
บอกไม่ได้
มีตังค์ด้วยเนี่ย
ขึ้นรถขึ้นรถ
โอเคครับผม
ขอบสวัสดีนะครับสวัสดีนะครับ
คนอื่นสั่งไม่ได้นี่คนอื่นสั่ง
สั่งได้โอ้
ข้าวหลงทางขึ้นเหรอ
นี่ภาษาโคราชนะครับภาษาโคราชถ้าฟังไม่ออกไม่ออกเนี่ย
เดี๋ยวเมียสามคนพอเมียมาแม่ เรียกเมียเป็นแม่
ลุงอนุมัติอยากจะเรียน
เดี๋ยวว่าเดี๋ยวเมียสามคนเมียมาเฮ้ยหายห่วงมีปัญหา
คุณตายุสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะ เดินทางปลอดภัยนะคะ
มุกดาหารโอ้ยพูดเล็กเลย
โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็คงต้องจบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับ ที ซี Channel ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ